ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 13 มิถุนายน 2568 เนาะค่ะเนาะ บ้านแอดฝนตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับมื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เข้ากันติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคะ ติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเอาให้ท่านผู้ชมได้มึง สถิติความเป็นมาของ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับสูตรนี้เนาะ อันนี้วันที่9เข้าตัวรูดตัววิ่ง อันนี้วันที่11เข้าตัวรูดตัววิ่งแล้วเข้าตัวเจาะพร้อม อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมา เดี๋ยว นี่ค่ะ11เข้า0220วันที่9เข้าตัวรูดตัววิ่ง วันที่6เข้า4664วันที่4เข้า9 96 69วันที่2เข้า1991วันที่30เข้าบนเข้าล่าง วันที่28เข้า บน7447วันที่26เข้าล่าง วันที่23ให้ย้อนกลับไปให้เมืองค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้า25วันที่21เข้า6ตัวเลย เนี่ยมันเข้ามันก็เข้าคักคักเข้า6ตัวเลย วันที่19พฤษภาเข้าบนล่าง อันนี้วันที่13อันนี้สำหรับมื้อนี้ นะคะ เลขหลักนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลัก789 6789ตัวประกบคือ9 987นะคะ987เดี๋ยวให้มือตรงที่ แอด ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำอันเดียวกันล่ะค่ะแต่ว่า แอดเขียนใส่กันกับหมู่นี่ค่ะนี่ เอาย้อนไปเมืองนี่ เป็นตัวเลขแนวทาง นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมา ของงวดที่ผ่านมาเขา โอ้ ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขออภัยเตะขากล้อง นี่ 0220 ตัวรูดตัววิ่ง 0 มา 20 นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ 8 กับ 9 8 กับ 9 ตัวจับคู่แอดจับคู่ให้ก็คือ 69 68 67 79 78 77 89 88 87 99 98 97 ตัวที่ซ้ำแต่ว่าแอดบ่ตัดออกมันเป็นตัวกลับก็คือ นี่ 89 98 87 78 97 79 แอดบ่ตัดออก มันสิคือเที่ยว 6446 นะคะ แอดบ่ได้ตัดออก เอาตามนี้เลย ตัวที่เด่นที่แอดมักก็คือ 68 78 88 ตัวรองลงมา 87 87 9 98 แล้วก็ 97 นะคะ ถ้าเลขมาเบิ้ลก็สามชุดนี้นะคะ 77 88 99 77 88 99 อ้าว ท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้ ตัวเลขแนวทางถามว่าชนบ่ ชนก็ของพ่อพรหม มี 96 97 ที่ชนกัน 96 97 98 ตัวชนนะคะ 96 97 98 ตัวชน ชนสำนักอื่นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ชนสำนักอื่นบ่ สำนักอื่นที่ชนก็คือของแม่มารวยก็ชนเนาะค่ะเนาะ 96 97 ชน อาจารย์สารคามบ่ชน มีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางสำนักใดยังบ่ทันได้มา ของพ่อพรหมมาแล้ว เจ๊นางมาแล้ว เหลือปู่ 07 เหลือปู่ 07 เนาะค่ะเนาะ เหลือปู่ 07 ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม 43 93 92 97 96 23 53 30 89 90 91 73 ตัวที่เพิ่นวงกลมคือตัวเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สายด่วน อันนี้สายด่วน มาก่อนนัดนะคะ นี่มาก่อนนัด 9653 653 5396 ท่านผู้ชมพิจารณาเอา อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่มารวย เพิ่นให้มา 10 ชุด เน้นไปที่ 64 74 79 นะคะ ตัวที่เพิ่นเน้น อันนี้เป็นบัญชีในการแบ่งปันน้ำใจเนาะค่ะเนาะ เพราะเพิ่นเป็นคนพิการ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็ 763 73 64 74 65 75 69 79 68 78 นะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของอาจารย์สารคาม ขอบอกว่าของลุงหมานกับของอาจารย์สารคามนี่ ล่างทั้ง สปป.ลาว เมืองอุบล ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยะปา ตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของอาจารย์สารคาม มีแน่นอนนะคะ 03 04 05 13 14 15 804 715 ของอาจารย์สารคาม 1 กับ 2 เน้น 1 14 13 14 24 25 เน้นเม็ดเดียว นี่ค่ะ เน้นเม็ดเดียวคือ 15 เน้นเม็ดเดียวคือ 15 เอาเลขล่างทั้ง สปป.ลาว แอดว่าต้องมี 1 เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้ สายด่วนกับชุดพิเศษ น่าจะประมาณบ่เกิน 4 โมงแลง สายด่วนน่าจะเป็น 5 โมง 6 โมงนะคะ เที่ยวที่แล้วสายด่วน เที่ยวที่แล้วสายด่วน สายด่วนเข้า หลายคนในกลุ่มพากันดีใจว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขบ่หลายตัวเนาะ 0297 297 แล้วก็ 0220 แค่นี้ เขาเจ้าพากันได้สนั่นเลย เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ ไผอยากเข้ากลุ่มเอาสายด่วนลาวพัฒนามื้อแลง ทักแอดมาเลย 0832496541 ฟรี โปรโมชั่นฟรีนะคะ ตอนนี้คือฟรี ท่านผู้ชมสนใจทักมาเลย 0832496541 นะคะ เข้ากลุ่มรอไว้ เพราะว่าถ้าสายด่วนมาตะเวนแอดจะลงยูทูบให้ ถ้ามาช้าประมาณ 6 โมงจั่งซี้ 6 โมงหรือทุ่มหนึ่งแอดต้องลงในกลุ่มเลยนะคะ ย่านบ่ทัน เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของเจ๊นาง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน โชคดี โชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เอา อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ มักชอบอันใดจัดเอาเลย อยากจะบอกว่าสูตรนี้ก็เขาติดต่อมาหลายงวดอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรนี้ เขาติดต่อมาหลายงวดอยู่ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภา วันที่ 19 พฤษภา สิมีหลุดอยู่ คือหลุด บ่ได้หลุดตัวเจาะ เอ้ย บ่ได้หลุดตัวรูดตัววิ่ง แต่ว่าหลุดตัวเจาะ จะมีหลุดอยู่จักงวดเบิ่งเด้อ หลุดงวดวันที่ 9 แต่ว่าเข้าตัวรูด หลุดงวดใดอีก เอา หลุดงวดเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลุดงวดเดียว นอกนั้นเข้ามาตลอด สูตรนี้นะ เข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน จัดไป มื้อแลงจัดไปนะคะ อย่าให้เสีย จัดไปตามนี้นะคะ นี่ค่ะ เย็นนี้ เย็นนี้ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ